โอเคนะผมวันนี้นะผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับหลังจากที่ผมหายไปเกือบ สัปดาห์นะก็เกือบสัปดาห์เพราะว่าผมบอกว่าผมจะไต่ rank ใช่ไหมแล้วก็หยุดหายไปเลยสักพักหนึ่งนะครับผมโอเค อาจจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า มาครับโซนนะผมก็ข้างบนก็อยู่นะครับผม NC Zone นะครับผมโอเคอันนี้แก้ bug นะผมโอเค นี่ก็เป็นสปาเปล่านะโอเค นี่ผมมานะครับผมอันนี้รับ protect ฟรีนะผมอันนี้มัน bug แล้วโอเค อันนี้10 คูณ 10 20 คูณ 20 30 คูณ 30นี่ติดต่อที่เพจนะครับผมโอเค ปิดเบาก่อนเบาก่อนเดี๋ยวคนมันนั่นไงอันนี้ shop เดี๋ยวเข้าไปดูนะผมโอเค อันนี้กดเพื่อรับยศ VP ฟรีนะผมโอเคยศ YouTube ก็50 sub ขึ้นไปนะครับผม sub ขึ้นนะ อันนี้ก็เติมได้ครับผมเงินเล็กก็ได้ผม100,000 บาทเนาะโอเคผมมีสูตรวิธีจะได้ยศพวกเนี้ยคุณแค่เติม1 บาท2 บาท5 บาท30 บาทอะไรเงี้ย อันนี้10 บาท อันนี้ก็ยาวๆก็มียศเยอะๆนะเลย VP VP บวก Super VP Super VP บวก Super God บวก เทพ God บวกเทพทูแล้วก็เทพสกาย อันนี้ผมเป็นฉายานะผมอาจจะใช้ฉายาเฉยนะครับผมนี่ เป็นไงอันนี้ top ต่างๆนะผมโอเค ไป อันนี้ไม่ต้องใส่นะที่ไม่ต้องชี้มันบั๊กเนาะสุ่มเอ็นชานะครับผมโอเค ซื้อดาบเดี๋ยวเข้าไปดูโอเค เนี่ยผมก็รับของฟรีนะผมกด2 ครั้งเนาะ โอเค เนี่ยผมก็รับได้นะปกติเนาะโอเค เนี่ยรับดูเนาะ คนอ่านแล้ว โอเคครับแล้วอย่างหนึ่งนะผมวิธีเวลาครับพอนะผมขอแนะนำว่าให้ครับแบบครับแล้วโยนครับแล้วโยนเนาะโอเค คำสั่งแค่ครับผมอันนี้ก็เอามาอ่านได้นะผมอันนี้ เนี่ยถ่ายรูปอันนี้ถ่ายรูปนะครับผมโอเคก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสลง Facebook ก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมโอเคไป มาเนี่ยผมมานี่นี่อันนี้ผมก็เป็น สุ่มของกับ quest นะผม quest ผมทำเสร็จแล้วเนาะโอเคโคตรง่าย quest อะ <laughs> ง่ายเนี่ยเนี่ยจริง เนี่ยผมก็ quest ผมทำเสร็จแล้วเนาะโอเคอันนี้ก็ดาว300อันนี้น่าจะ bug มั้ง ใช่น่าจะ bug เลยดูปุ๊บก่อน ดาวมันเด็กหรอวะ เอ้าก็มันเป็นคนสปาเวลา นี่อะไรเนี่ย399โอเค บัก ให้ไปหาย อันนี้ผมทำงี้นะ5,000เนาะโอเค399 3นี่ อันนี้ได้ยัง ทุบก่อนโอเค เฮ้ยจุส HOP 5,000โอเค 399มัก เอา มัวแล้วเนี่ย มัวแล้วเนี่ยมัวแล้วโอเคอันนี้อาจจะไปทำเนี้ยเพราะมันระบบอันนี้ผมไม่เคยได้แก้อะไร5,000 399 3โอเค เช็คก่อนโอเคพอ ซูมไป โอ้เกลือเด็ก <laughs> โอ้เกลือเด็ก โอ้ทำไมกูรู้สึกผมรู้สึกผมกลัวทุกเกมเลยขนาด Free Fire ยังเกลือเลย นั่งผมนะโอเคนะว่า <coughs> เราจะไม่ผมพูดเรื่อง Free Fire จะเล่นไหมครับต่อ รวมว่ากับสกายต่างๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมซื้อบางกร30 บอนะผมหรือใช้เงินในเกม5 ล้านบาทนะครับผมเงินในเกม ฟังเมื่อกี้ครับเงินในเกม5 ล้านบาทโอเค เดี๋ยวค่อยไปรุมวับผมนี่สกายบ็อกนะผมโอเคสกายบ็อกนี่เนี่ยก็มันก็อ่านได้นะผมโอเค เอาความจริงมีกดตรงกลางเซิร์ฟนะเดี๋ยวค่อยไปดูโอเค ว่าต่างๆครับโอเคครับเน็ตกูกาครับผม ครับเน็ตผมกาครับผม ในกลางนี่มาแล้วโอเค อันนี้จะเป็นนี่อันนี้ผมเอามาแก้คนเฉยอันนี้ยังไม่แก้อันนี้ผมว่ามินพวกผมยังไม่ทำโปรเทคไหนโลโปหาไม่เจอเอาชุดรอดก็อาจจะดูๆอยู่นะครับผม พีทำแล้ว คุณเล่นแบบนี้นะเอาไปเล่นเฉย ไป ไอ้ฝนตกอ่ะช่างแม่ง โอเคนะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมถึงต้องเวลาครับของมันครับไงใช่ไหมคนบอกใครที่จะมาเล่นเซิร์ฟผมอาจจะรู้อยู่นิดๆหน่อยๆนะ ก็จะแอบดูนิดๆหน่อยโอเค ตัดมาโอเค <coughs> เซิร์ฟชีวิตรอดนะผมเป็นเซิร์ฟแนวหาของอะไรโอเคมา เวลาครับของกันดูนะผู้ชมดูนะผมเนี่ยเดี๋ยวมาอ่านดูนะคุณดูดีนะ อันนี้ผมบอกคนนะนอกจากผมเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะผมจะบอกทุกคนเองนะผมว่าเวลาครับของดูนะผู้ชมดูนะดู เนี่ยนะเอ้าหายแล้วเหรอเอ้า หายแล้วเหรอเนี่ยเปล่าวะมาดิเดี๋ยวลอง test ทีหน่อยไอ้มันหายไหนวะผมเล่นอยู่มันไม่หายเลยเหรอ เฮ้ยหายแล้วโอเคเฮ้ยครับถ้าคุณเจอ bug อะถ้าคุณเจอแบบ craft แล้วของหายอะนะเจ้าของเซิร์ฟรับผิดชอบนะผมเพราะว่า ผมบอกแล้วนะอันนี้บอกแล้วนะผม โอเค ถ้าแบบเวลา craft ของแล้วมันหายนะแบบมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะติดป่าวะ ไม่หายแล้วโอเคแต่ถ้าเวลาแบบ craft ของหายไหม แต่ถ้า เอาไม่แน่ใจเลย craft เสร็จปุ๊บโยนทิ้งอ่ะแล้วคุณก็เก็บมาทีนึง น่าจะดีมากกว่านี้นะผม โอเคเนาะแล้วก็ไปดูกฎของเซิร์ฟเวอร์กัน ครับสบาย ไปกัน ฝนตกเยอะฝนตกจริงไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์นะผมหมายฟังนะโอเค1ห้ามด่ากัน2ห้ามพูดคำหยาบนะครับผม3ซื้อขายของกันในเกมด้วยและทุยซื้อขายของกันในเกมได้นะแต่ว่าคุณมีดาบเพชรเนี่ย ดาบเพชร enchant แบบ อันนี้ 2,000 นะจุด enchant แบบ แบบคุณแบบดาบโคตรเทพอะแบบ damage สัก50อย่างเงี้ยไอ้13 13อะ13นะว่าผมขายผมเงิน10 บาท20 บาทก็ขายไปนะผมสามารถซื้อขายของกันในเกมได้นะผมโอเค แต่ถ้าคุณโดนโกงอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะเพราะคุณอยากซื้อขายของกันเองนะโอเค หรือว่าซื้อขายของกันนะใช้เงินในเกมก็ได้ใช้เงินในชีวิตจริงก็ได้นะอันนี้ผมไม่ได้ซีนะโอเค แต่ถ้าจะซื้อจริงนะก็แต่คุณแล้วกันนะโอเค โอเคแล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้นะผมโอเค เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไม่ใช่ว่าผมเป็นแอดมินจริงนะผมโอเค GMC โชว์เลยเนี่ยผมก็เป็นแอดมินจริงๆนะผมนี่เป็นไงอันนี้ผมมองมือถือเฉย อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ผม MC Zone นะผมโอเคก็ขอให้คนเข้ามาเยอะๆนะครับผมรู้ว่าทุกคนชอบเข้าซื้อผมตอนแบบพวกเย็นๆอ่ะผมเข้าใจอ่ะ แต่ครับผมเดี๋ยว มีเอาชีวิตรอดอยู่มั้ง ไม่งั้นก็อาจจะเป็นคลิปรีวิวเซิร์ฟเวอร์ถ้าคนเข้าไปเยอะแบบ5 คน 6 คนเนี้ยก็อาจจะมาแกล้งนิดหน่อยนะครับผมโอเคเจอกันผมสวัสดีครับผมครับบ๊ายบาย